ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบในการประจนภัยและการขับขี่ที่สนุกสนาน ผมขอแนะนำเป็นรถ Hummer EV 2X ถ้าพูดถึงรถแบรนด์ GMC Hummer แล้วก็หลายคนคงนึกถึงรถ SUV Hummer ที่กำเนิดขึ้นจากการทหาร นอกจากนั้นตัวมันเองได้ถูกตราหน้าว่าเป็นรถที่ปล่อยมลพิษมากที่สุด แต่ GMC Hummer ได้ผลิตรถ SUV EV 100% แล้วตอนนี้ ผมจะพาทุกคนมาดูภายนอกของตัวรถ GMC Hummer X2 ตัวรถได้ถูกออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่ทรงพลังและมั่นคงด้วยเส้นสายที่ชัดเจน เหลี่ยมมุมที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของ Hummer ไฟหน้ามาแบบ LED มีความทันสมัยถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์เป็นเส้นเงาและที่ครอบคลุมทางด้านหน้าของรถทำให้มีลุคที่ดูทันสมัยและโดดเด่นกระจังหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของ Hummer ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ให้มีเอกลักษณ์โปร่งใส ซึ่งนอกจากจะช่วยในเรื่องการระบายอากาศแล้ว ยังเสริมลุคที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น มีล้ออลูมิเนียมขนาด 22 นิ้ว การตกแต่งภายในของตัวรถนั้นเป็นโทนสีเข้ม ตัดด้วยสีอ่อนอย่างสีน้ำตาลด้วยสไตล์ Lunar Shadow ถูกออกแบบให้มีพื้นที่ที่กว้างขวางและสะดวกสบายด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกหรูหรา แต่ยังคงทนทานต่อการใช้งาน ตัวรถมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลมีความละเอียดสูง ขนาดอยู่ที่ 12.3 นิ้ว และหน้าจอแสดงผลกลางแบบทัชสกรีน 13.4 นิ้ว ที่เป็นทั้งหน้าจอ Infotainment และหน้าจอสั่งการฟังก์ชันต่างๆ ของรถ พวงมาลัยของรถเป็นแบบกลม และยังสามารถควบคุมมัลติฟังก์ชันได้ ส่วนระบบเสียงนั้นประกอบไปด้วยลำโพงโบส14 ตัว ตัวรถยังมาพร้อมกับหลังคาพาโนรามาที่สามารถถอดออกได้ เพื่อให้คุณสามารถสัมผัสธรรมชาติ และเพิ่มความรู้สึกของการผจญภัย และยังมาพร้อมกับระบบ Cab Walk ที่ใช้เพื่อบังคับเลี้ยวสี่ล้อ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวของการเดินทางแบบออฟโรด มีระบบกันสะเทือนแบบถุงลม สามารถปรับความแน่นของช่วงล่าง และความสูงของการขับขี่ได้ และยังมาพร้อมกับระบบควบคุมสภาพอากาศอัตโนมัติ 3 โซน สามารถรับรอง Apple CarPlay และ Android Auto กระจกด้านหลังมาแบบดิจิตอล สามารถแสดงภาพจากกล้องด้านหลังแบบเรียลไทม์ รถ Hummer EV SUV 2X เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อ อัตราการเร่ง 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียงแค่ 5 วินาที และความไวสูงสุดอยู่ที่ 171 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังสูงสุด 466 กิโลวัตต์ แรงบิดอยู่ที่ 15,591 นิวตันเมตร และชาร์จทีหนึ่งวิ่งได้ถึง 505 กิโลเมตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ และนี่คือโฉมรถ Hummer SUV 2X